สวัสดีค่ะ FC ค่ะ มาดูค่ะวันนี้กุมพันจะแกงพะแนงค่ะ แกงพะแนงไก่ ใส่ฟักทองค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ ใส่พริกแกงพะแนงลงไปนี่ค่ะ แซ่บๆนัวๆเลยค่ะ FC ค่ะ ใส่พริกแกงพะแนงลงไปค่ะโอ้โห เหนียวมากเลย ใส่กะทิลงไป2กล่องก่อนนะคะ ใส่ไก่ลงไปค่ะ ปึ๊บ ไก่วันนี้1 กิโลค่ะ FC ค่ะ ไก่1 กิโลกรัม พริกแกงก็ครึ่งกิโลกรัมค่ะ พริกแกงพะแนงนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปพร้อมกันเลยค่ะทั้งไก่ทั้งพริกแกงพะแนง ทั้งน้ำกะทิลงไปด้วยกันเลยค่ะ นี่ค่ะ แกงพะแนงฟักทองค่ะวันนี้ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะกำลังเดือด กำลังเดือดเลยค่ะ ไฟแรงได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เคี่ยวน้ำกะทิใส่พริกแกงใส่ไก่ค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า นี่ค่ะ FC ค่ะวันนี้ไม่เผ็ดมากนะคะ กำลังพอดี ใส่น้ำตาลทรายค่ะ2 3 4 5น้ำตาลทราย5ช้อนโต๊ะนะคะ FC ค่ะน้ำตาลทราย5ช้อนโต๊ะ ผงชูรส ใส่ไปเลยค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ เกลือ 1 2เกลือ2ช้อนโต๊ะก่อนนะคะ คนค่ะ โอ้โห สีสวยมากเลยค่ะ ให้ไก่สุกนะคะ สวยเลิศเลยค่ะ FC ค่ะ ใส่ฟักทองลงไปเลยค่ะ โอ้ฟักทองหนึ่งลูก ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำดื่มสะอาด500 มิลลิลิตร 1,000 มิลลิลิตร 1,000 มิลลิลิตรเท่ากับ1 ลิตร นี่ค่ะ นี่ค่ะทีนี้รอให้เดือดนะคะ FC ค่ะนี่ค่ะ รอให้เดือด สวยงามค่ะ แกงพะแนง ไก่ใส่ฟักทองค่ะ แซ่บด้วยค่ะพี่น้อง น้ำดื่มเนี่ยถ้า500 มิลลิลิตรต่อเกลือ1ช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าเราใส่ น้ำดื่ม1 ลิตรเราก็จะใส่น้ำ เราก็จะใส่เกลือ2ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่พริกลงไปค่ะพริกลูกโดดค่ะ สวยมากเลยค่ะ FC ค่ะน่าอร่อยมาก แต่ว่าครูพันจะใส่ข่าลงไปเพิ่ม ครูพันชอบสมุนไพรค่ะ เดี๋ยวจะใส่ข่าเพิ่มเข้าไป แซ่บๆหอมๆเลยค่ะ ข่าแดงค่ะ FC ค่ะ ข่าแดง ข่าแดงพี่สาวครูพัน ป้าทองจันทร์ ใส่ข่าแดงลงไป ขออนุญาตเด้อพี่น้อง ฟักคาปกปกเป๊กๆ พริก ปึ๊บ ใส่ข่าลงไป หอมถ้าเราใส่สมุนไพรเยอะๆก็จะหอมเลยค่ะใส่ข่าลงไปเลยค่ะ ใส่ข่าแดงเพิ่มลงไปค่ะ FC ค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง ตอนนี้รอให้หม้อเดือดนะคะ อุ้ยกำลังเดือดค่ะ FC ค่ะ น่าจะอร่อยมากเลยค่ะวันนี้คุณพันธุ์ทำไม่เผ็ดนะคะ ไม่ค่อยเผ็ดมากนี่ค่ะโอ้ สุดยอดเลยค่ะนี่ค่ะสุดยอดเลยค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ดูค่ะ FC ค่ะสวยมากเลยค่ะ ป้าดพี่น้องเบิ้ง สุดยอดเลยค่ะ เดี๋ยวมาทานด้วยกันนะคะ FC ค่ะ โอ้ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันอร่อยเลิศรสเลยค่ะ FC ค่ะรอฟักทองสุกคมพันจะรีวิวให้กับ FC ดูนะคะ ขอบคุณ FC มากๆเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะสูตรนะคะคือ น้ำดื่มสะอาด1 ลิตร นะ1 ลิตรเราจะใส่เกลือ2 ช้อนโต๊ะนะอย่าใช้ช้อนพูนนะคะช้อนปกติเนี่ยค่ะ แล้วก็ผงชูรส ใส่ผงชูรส1 ช้อนชาน้ำตาลทราย5 ช้อนโต๊ะ เกลือ1 ช้อนชาค่ะ ก็จะอร่อยค่ะ ทบทวนสูตรอีกครั้งหนึ่งนะคะ น้ำดื่มสะอาด1 ลิตร น้ำดื่มสะอาด1 ลิตรใช้เกลือ2 ช้อนโต๊ะ2 ช้อนโต๊ะนะคะ FC ค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย5 ช้อนโต๊ะ ผงชูรสคมพันใส่ครึ่งช้อนโต๊ะเลยค่ะวันนี้ค่ะใส่เยอะหน่อย แซ่บๆนัวๆเลยค่ะ พริกแกงพะแนงครึ่งกิโลค่ะ ไก่1 กิโลกรัมค่ะฟักทอง1 ลูกค่ะ FC ค่ะ ก็จะมีพริกลูกโดดมาด้วยแซ่บๆเหมือนกันนะคะพี่น้อง สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องครูพันธุ์ตุลากันทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ FC ค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ กำลังเดือดค่ะ โอ้กำลังเดือดค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ น้ำดื่มสะอาดลิตรครึ่งนะคะ FC ค่ะ เพราะว่าฟักทองลูกใหญ่มาก น้ำดื่มสะอาดลิตรครึ่งกะทิ2 กล่อง500 มิลลิลิตรค่ะ เกลือ2 ช้อนโต๊ะน้ำตาลทราย5 ช้อนโต๊ะ ผงชูรสครึ่งช้อนโต๊ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะนี่ค่ะ พริกแกงพะแนง ครึ่งกิโลกรัม ไก่1 กิโลกรัมฟักทอง1 ลูกใหญ่ๆค่ะแล้วก็จะมีพริกลูกโดดด้วยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ โอ้กำลังเดือดค่ะพี่น้องนี่ค่ะ จะให้ฟักทองสุกก่อนคุณพันจะตักรีวิวให้กับ FC ดูนะคะ FC ค่ะนี่ค่ะ วันนี้ทำไม่เผ็ดค่ะทำ ไม่เผ็ดมาก เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ แกงพะแนงไก่ใส่ฟักทองค่ะ FC ค่ะอร่อยอร่อยสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องครัวมันตุลากันค่ะทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ FC ค่ะ วันนี้ใส่กะทิ2 กล่องนะคะ500 มิลลิลิตร น้ำตาลทรายวันนี้ใส่น้ำตาลทราย5 ช้อนโต๊ะเกลือ2 ช้อนโต๊ะผงชูรสครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำดื่มสะอาด1 ลิตรครึ่งค่ะ FC ค่ะวันนี้ค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ พริกแกงพะแนงพริกแกงคุมพันใส่ครึ่งกิโลกรัมนะคะแล้วก็ ไก่1 กิโลกรัมฟักทอง1 ลูกค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ แล้วก็จะมีพริกลูกโดดด้วยค่ะอร่อยอร่อยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ